ไทยเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าทฤษฎีใหม่ก็คือการพึ่งตนเองนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือการทำหลักสหกรณ์นั่นเองนะคะ โดยทฤษฎีใหม่นะคะก็ไม่ใช่เรื่องของไร่นาเพียงอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ว่าทฤษฎีใหม่ก็คือวิถีชุมชน หรือว่าระบบคลัสเตอร์นะคะ เกษตรกรต้องพึ่งตนเอง เพื่อนำไปสู่ระบบเสรีนิยมนั่นเองค่ะ
ค่ะก็มีการลงพื้นที่ในส่วนของเรื่องของข้าวด้วยค่ะนะคะ
ค่ะ
พบว่านะคะในช่วงวิกฤตใบประทวนจากโครงการรับจำนำข้าวค่ะสหกรณ์ไม่กระทบเพราะสามารถช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ สมาชิกของสหกรณ์ด้วยกันได้นะคะเพราะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะโดยสมาชิกสหกรณ์กู้เงินของสหกรณ์ไปใช้นะคะ ภายใต้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากที่ไม่ใช่เงินกู้ค่ะก็เหล่านี้คือประโยชน์ที่ได้รับจากระบบสหกรณ์ในยามวิกฤตนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าในส่วนของที่ปรึกษาค่ะก็ได้ออกมาพูดเช่นเดียวกันค่ะบอกว่าตอนนี้สหกรณ์เข้ามาช่วยในเรื่องของข้าวอย่างเต็มที่แล้วนะคะโดยเชื่อมโยงกับภาคเอกชนในการส่งออกด้วยค่ะ มีกระบวนการจัดการที่ดีตั้งแต่ต้นจนจบนะคะก็คือไปดูแลตั้งแต่เริ่มต้นจนจบกระบวนการค่ะนับตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีนะคะการคัดเลือกเมล็ดข้าวเปลือกที่สมบูรณ์ข้าวสารคุณภาพตรงตามความต้องการของตลาดค่ะซึ่งทุกอย่างก็ดำเนินการอย่างเป็นระบบนั่นเองนะคะก็ต้องบอกว่านี่คือในส่วนของการช่วยเหลือเกษตรกรโดยตรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งเกษตรกรนะคะก็เข้าระบบสหกรณ์นี้ก็จะเป็นการ
ค่ะ ค่ะ
สมาชิกร่วมกันคิดร่วมกันทำนะคะค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็ร่วมกันรับผลประโยชน์อีกด้วยนะคะ ก็มีความเอื้ออาทรนะคะ
ค่ะ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็นับเป็นพื้นฐานทางด้านสังคม เศรษฐกิจที่ดีนะคะ แล้วก็จะสามารถขับเคลื่อนสังคมไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงค่ะ แล้วก็ระบบสหกรณ์นะคะ นับเป็นระบบที่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบเลยนะคะ เพราะว่าการดำเนินชีวิตนะคะ
ค่ะ
การผลิตภายใต้เงื่อนไขของหลักสหกรณ์นั้น นับเป็นแนวทางที่ครบถ้วนทั้งระบบเศรษฐกิจสังคม การเมือง แล้วก็การบริหารค่ะ
ค่ะมาดูในส่วนข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ การศึกษาวิจัยเมล็ดพันธุ์ที่เหมาะสมต่อการเพาะปลูกในพื้นที่แต่ละภูมิภาคนะคะทั้งภูมิศาสตร์และก็ภูมิสังคมค่ะ ได้ช่วยให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงเมล็ดพันธุ์ได้โดยง่ายนะคะอันก่อให้เกิดผลผลิตข้าวที่มีคุณภาพไม่น้อยกว่า 30,000 ตันนะคะต่อฤดูกาลเพาะปลูกค่ะคิดเป็นมูลค่าไม่น้อยกว่า600ล้านบาทค่ะ ซึ่งในฤดูการผลิตปี 2557 นี้นะคะผลจากการดำเนินงานในโครงการด้านผลิตเมล็ดพันธุ์ชั้นดีนะของกรมส่งเสริมสหกรณ์คาดว่าจะทำให้ เมล็ดพันธุ์ดีกระจายสู่เกษตรกรนำไปเพาะปลูกในพื้นที่ได้ประมาณ2ล้านไร่ทีเดียวค่ะได้ข้าวคุณภาพดีกว่า1ล้านตันนะคะแล้วก็รวมถึงมูลค่าทั้งสิ้นนะคะมีตัวเลขด้วยก็ประมาณ 10,000 ล้านบาทนะคะก็ถือว่า
ค่ะ มากมาก
เป็นตัวเลขที่เยอะที่เดียวนะคะที่ช่วยเหลือเกษตรกรค่ะ
ค่ะ
อย่างที่บอกนะคะ บางคนก็ไม่ทราบไปเอาข้าวที่นานแล้วมาเขาเรียกว่ามาใช้เป็นพันธุ์ซึ่งก็ผิดเพราะว่ามันนานแล้วมันเก่าแก่เกินไป
ค่ะผลผลิตที่ได้ออกมาก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
เรามาดูถั่วเวลเวตนะคะพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ค่ะ มาเพาะปลูกดีหรือไม่พบกันช่วงสุดท้ายค่ะ
เอนไซม์เดือด นิวเคซีไลฟ์ส่งยูฟู้ดยึดตลาดเครือข่าย
นิวเคซีไลท์ใส่ใจในตัวคุณ
นิวเคซีไลท์ใส่ใจในตัวคุณ
ค่ะมาดูพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ค่ะ ดิฉันก็เพิ่งทราบว่าถั่วเวลเวตนี่คือหมามุ้ย
เวลเวต ใช่ค่ะ
มันจะเป็นพืชเศรษฐกิจได้ไง เพราะว่าเข้าใกล้แล้วเราก็คันเนาะ
ใช่ค่ะตอนเด็กๆก็
ดิฉันก็ไม่เคยโดนเคยโดนไหม
เคยโดน <laughs> คันค่ะเพราะว่ามันจะมีขนขนด้วยนะคะ
คันจริงไหม เหมือนในหนังเลยใช่ไหมอะไรประมาณนั้นอยากรู้จังเลยเป็นยังไง
ค่ะ ก็แบบแกล้งกันไงเคลี้ยงใส่กัน <laughs> ตอนเด็กๆก็ยับเยินคันแล้วก็เสียงดังตกใจด้วย
<laughs> ค่ะ แล้วก็ยับเยิน <laughs> ต้องล้างน้ำหรือว่ายังไงถึงจะหาย
<laughs> ค่ะ ก็ล้างน้ำแล้วก็เกาๆเกาๆไปเดี๋ยวก็หายอะค่ะค่ะ
ก็หายใช่ไหมแต่ก็คือไม่ใช่ว่าไปทิ้งทั้งรังแล้วก็ไปอยู่เฉยๆแล้วก็วิ่งหนีไปก็ถือว่ารอดตัว
ค่ะ ก็คือแกล้งๆกันเล่นๆกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะนะคะมาดูข้อมูลกันค่ะนะคะมาจากข้อมูลจาก Daily News นะคะได้ หยิบค้นข้อมูลที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังค่ะโดยเฉพาะหมามุ้ยนะคะ ต้องบอกว่าหลายคนรู้จักกันดีค่ะในสมัยเด็กหลายคนได้มีโอกาสใช้ฝักของหมามุ้ย มาเล่นกันเหมือน
เนี่ยใช่ค่ะ
ที่คุยเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะนะคะหมามุ้ยนะคะถ้าเกิดว่าพูดแล้วนะคะก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้อย่างที่พูดนะคะถ้าหากสัมผัสฝักของหมามุ้ยจะทำให้เกิดอาการแพ้ระคายเคืองค่ะเกิดอาการคันถึงขั้นปวดแสบปวดร้อนทีเดียวนะคะมีอาการบวมแดงค่ะในทั่วโลกมีหมามุ้ยมากกว่า100สายพันธุ์เอ๊ะ
อืม
มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เยอะนะคะ ค่ะ
นะคะแต่ในเมืองไทยเรานะคะมี13สายพันธุ์ด้วยกันค่ะหมามุ้ยที่พบในประเทศไทยมีรูปลักษณะคล้ายรูปไข่หรือว่ารูปไข่ปน
ใน
ขนมเปียกปูนเอ๊ะยังไงคุณ
ก็คือรูปทรงอะค่ะรูปทรงจะคล้ายๆแบบรูปไข่หรือไม่ก็แบบว่าคล้ายๆขนมเปียกปูนคือทั้งสองแบบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ดิฉัน ลูกไข่ปนกับขนมเปียกปูนดิฉันก็สงสัยนะคะ
อ่ะค่ะก็หมามุ้ยนะคะก็จัดเป็นพืชตระกูลถั่วนะคะโดยลักษณะทั่วไปของหมามุ้ยนะคะก็จะเป็นไม้เลื้อยล้มลุกค่ะโดยที่หมามุ้ยนะคะมีทั้งชนิดที่คันแล้วก็ไม่คันด้วยนะคะแต่ว่าในไทยสายพันธุ์ส่วนใหญ่แล้วก็ขนก็จะมีพิษนะคะแล้วก็ทำให้คันด้วยนะคะค่ะแล้วก็ซึ่งพืชที่มีพิษนะคะก็ส่วนใหญ่จะมีขนนะคะแล้วก็ที่
ค่ะ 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 ค่ะ
ขนที่สัมผัสกับผิวหนังนะคะก็จะทำให้เกิดอาการคันนะคะเนื่องจากขนประกอบด้วยเอนไซม์มูคูแนนนะคะที่จะสามารถย่อยโปรตีนเซโรโทนินนะคะได้นะคะทำให้เกิดพิษขึ้นมานะคะเมื่อเราสัมผัสกับขนของฝักหมามุ้ยนะคะก็จะก่อให้เกิดการระคายเคืองคันปวดแสบปวดร้อนบวมแดงขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะก็หลายอย่างนะคะมาดูในส่วนของ
การวิจัย
การวิจัยหมามุ้ยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะตั้งแต่ปี
ค่ะ
2554 ค่ะ ได้บอกในส่วนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของวิทยาเขตกำแพงแสนนะคะที่ทำการวิจัยสายพันธุ์จากต่างประเทศค่ะเป็นสายพันธุ์อินเดียแล้วก็จีนค่ะที่มีลักษณะพิเศษตรงที่ขนของฝัก ไม่ก่อให้เกิดอาการคันนะคะเป็นสายพันธุ์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับถึงความปลอดภัยแล้วก็บริโภคกันทั่วโลกนะคะ มีตัวย่อค่ะ LD 50 มากกว่า 2,000
2,000 มิลลิกรัม
มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะคะ
ต่อกิโลกรัม ค่ะ
LD 50 คือปริมาณของสารที่ เราให้กับสัตว์ทดลองนะคะขออภัยค่ะ สัตว์ทดลองตายไปครึ่งหนึ่งค่ะหรือ 50% นะคะ LD 50 นะคะนี่คือความหมายค่ะส่วนลักษณะของเมล็ด2สีก็คือสีขาวแล้วก็สีดำค่ะ สรรพคุณค่ะสรรพคุณเด่นของหมามุ้ย
อืมอันนี้สำคัญเลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะ เสริมสร้างสมรรถภาพ <laughs> ดิฉันขอไป เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศแล้วก็บำรุงร่างกายใครจะไปเชื่อ
ค่ะอืม
นะคะนี่เขาสายพันธุ์อินเดียของแล้วก็ของประเทศจีนนะคนไทยอย่าคิดว่าตัวเองเอ๊ะน่าจะไปกินหมามุ้ยแล้วสำเร็จยังไม่มีนะสายพันธุ์ของไทยนะคะก็ย้ำกันนิดนึงไม่ใช่ว่าเอามากินเล่นนะคะคุณคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มาดูกันที่สรรพคุณหมามุ้ยทางการแพทย์แผนปัจจุบันนะคะในเมล็ดหมามุ้ยนี่ก็จะประกอบไปด้วยสารแอลโดปานะคะซึ่งสารแอลโดปานี้ก็จะอยู่ในเมล็ดของหมามุ้ยค่ะซึ่งเป็นสารเคมีที่เป็นทั้งฮอร์โมนแล้วก็สารสื่อประสาทในกลุ่มแคทีโคลามีนนะคะที่มีอิทธิพลต่อระบบสืบพันธุ์
ค่ะ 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 ค่ะ
มีผลทำให้สมรรถภาพทางเพศเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เป็นสารเคมีที่ผลิตขึ้นในร่างกายแล้วก็สมองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งสารโดพามีนนี้นะคะจะทำหน้าที่สื่อสารกับประสาทนะคะคอยกระตุ้นอะไรต่อเมีย
<laughs>
<laughs> ให้ดีขึ้นนะคะ
คอยกระตุ้น อารมณ์นิดนึงอารมณ์ให้เกิดขึ้นนะคะอารมณ์ทางเพศขออภัยนะคะถ้าพูดกันไม่เพราะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ นอกจากนี้ก็
ค่ะ
ยังวิเคราะห์ด้วยนะคะ ว่าเมล็ดหมามุ้ยเนี่ยก็จะมีกรดอะมิโนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็มีแร่ธาตุที่จำเป็นมากมายนะคะ รวมไปถึงคุณค่าทางด้านโภชนาการนะคะ
ค่ะ
โดยเมล็ดหมามุ้ยอะค่ะ
ก็ ค่ะก็ต้องบอกว่าเมล็ดหมามุ้ยนะคะมีกรดอะมิโนถึง18ชนิดด้วยกันนะคะนี่คือสิ่งที่บอกแล้วคาดกันไม่ถึงนะคะแล้วก็แร่ธาตุ8ชนิดด้วยกันค่ะได้แก่นะคะแคลเซียมค่ะทองแดงเหล็กแมกนีเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะคะโซเดียมแล้วก็สังกะสีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผลจากการวิเคราะห์คุณค่าทางโภชนาการนะคะพบว่าเมล็ดหมามุ้ยมีโปรตีนนะคะร้อยละ 29.14 ค่ะไขมันร้อยละ 5.05 ค่ะแล้วก็ไฟเบอร์ร้อยละ 8.68 ค่ะฉันว่าต่อไปนะสินค้าผู้ชาย
ค่ะ
เพิ่มสมรรถนะทางเพศโดยเฉพาะผู้ชายหรือเปล่าหรือว่าทั้งสองเพศ
น่าจะทั้งสองเพศหรือเปล่า
ทั้งสองเพศนะเพราะงั้นเดี๋ยวเราก็แอบไปแย่งสามีกินกันแล้วกัน
ค่ะ
<laughs> นะคะโดยเฉพาะหมามุ้ยนะคะย้ำนะคะไม่ใช่ของคนไทยแล้วก็มีทั้งโปรตีนมีทั้งวิตามินเยอะแยะมากมายมีธาตุถึง8ชนิดดิฉันก็ตกใจนะเอ๊ะหมามุ้ยเนี่ยนะ
อืมหมามุ้ยนี่ทำไมมีประโยชน์มากมายเลย
มากมายมหาศาลนะคะอย่างที่บอกหลายคนไม่คาดคิดไม่ถึงแต่แพทย์แผนโบราณก็มีการพัฒนาการในการค้นคว้าในการวิจัยค่ะนะคะ
ค่ะ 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 ซึ่งปัจจุบันหมามุ้ยนี่นะคะ ก็นำไปทำเป็นยาเม็ดนะคะ
ค่ะ
รักษาโรคพาร์กินสันได้อีกด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคนไทยก็เรียกว่าโรคสันนิบาตนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นโรคทางระบบประสาทนะคะ ที่พบกันได้บ่อยในผู้สูงอายุค่ะ โดยส่วนใหญ่จะเป็นโรคที่ถูกค้นพบครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
โดยนายแพทย์เจมส์นะคะ โดยท่านก็ได้อธิบายว่าร่างกายนะคะ มีสารโดพามีนน้อยเกินไปนะคะโดยที่หมามุ้ยตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ สามารถนำไปรักษาโรคนี้ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ปาร์กินสันก็ได้นะหรือว่าสันนิบาตดิฉันก็เพิ่งทราบนะเนี่ยว่าเขาใช้ชื่อกันขนาดนี้นะคะก็
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่านี่คือคุณประโยชน์ของหมามุ้ยนะคะที่ใช้ในทางการแพทย์ได้ด้วยค่ะนะคะมาดูคุณประโยชน์ตัวต่อไปยังไม่หมดนะคะสารอัลโดปาค่ะที่พบในเมล็ดของหมามุ้ยมีรายงานการวิจัยในต่างประเทศด้วยนะคะบอกว่าช่วยให้การนอนหลับดีขึ้นค่ะกระตุ้นการสลายไขมันส่วนเกินที่ร่างกายไม่ต้องการนะคะช่วยลดริ้วรอยการเหี่ยวย่นนะคะช่วยร่างกายกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อค่ะช่วยให้อารมณ์ดีคลายเครียดร่างกายมีพละกำลังค่ะเอ๊ะดิฉันว่าเราไปทานหมามุ้ยกันไหมคุณ
ค่ะ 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 ก็ดีช่วยทำให้นอนหลับสบายขึ้นเนาะ
น่าจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่เร็วๆนี้นะคุณผู้ชมบอกแล้วสินค้าเกษตรหลายๆตัวหรือว่าสมุนไพรเพื่อการเกษตรเนี่ยหลายๆตัวมีประโยชน์มากแต่อยู่ที่ว่าค้นพบหรือว่าวิจัยได้หรือเปล่าสำหรับหมามุ้ยก็ทราบกันแล้วนะคะในประเทศจีนแล้วก็อินเดีย
ค่ะ ค่ะ
มาเป็นยาแล้วค่ะตอนนี้ออกมาจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยนะคะท่านใดสนใจก็ลองไปติดตามดูว่าร้านขายยามีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็หรือว่าถ้ามีเราเผื่อเราสองคนด้วยนะ
ค่ะ
<laughs> นะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะเราสองคนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ